อืม
อ้าว มาแล้วคุณขาวันนี้จะออกเดินทางอีกแล้วนะคะ <coughs> จะออกเดินทางอีกแล้วค่ะ จะไป เยอรมัน เอาถ่ายตัวเองด้วยเขา ไม่ต้องใกล้คุณลม
ผมชอบโชว์
คือกำลังจะซื้อตั๋วแล้วล่ะ ตอนนี้นะ
รอขึ้นรถ
รอขึ้นรถ ตอนนี้เวลา 8:05 แล้วก็จะขึ้นรถใน 9:43 ทีนี้ก็ รถเนี่ย จะไปถึง ดา อะไรนะลินดาวของเยอรมัน แล้วก็ค่ารถเนี่ย 96 เหรียญ แล้วเขาก็จองที่นั่งให้เราด้วยในรถไฟอะเนาะเขากลัวว่าเดี๋ยวจะไม่รู้เรื่องแล้วก็เกิดรถมันแน่นไปถึงตรงนั้นแล้วจะไม่มีที่นั่งไงเขาจองโต๊ะให้ เก้าอี้อะก็รวมแล้ว 96 เหรียญ 2 คนก็ 3,600 กว่ามั้ง แต่ว่าเราอะได้จองที่ดาเนาไว้แล้ว Booking อะนะ โรงแรมหนึ่ง2 คืนก่อนคือ 21 กับ 22
ค่าที่พัก
พอ
ถูกกว่าค่าเดินทาง
ใช่ ค่าที่พักจำไม่ได้อ่ะ
คืนละ2,000 กว่าบาท
2,000 กว่าประมาณ 5,200 นึกออกแล้ว 2 คืนเนี่ย 5,200 อันนี้ คิดเป็นเงินไทยแล้วนะ ถ้าเป็นฟรังเนี่ย ก็เหมือนกับว่าถ้าสมมุติว่า มันมีการขึ้นลงของเงินเนี่ย มันอาจจะลดหรือเพิ่มไง เราก็เลย จองทีไรก็จะใช้เงินไทยทุกที ทีนี้ก็ โอเค นี่นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนเนาะ มันใกล้เกินไง ได้ถ่ายอย่างอื่นไปมั่งแล้วกันเนาะ เมื่อกี้ก็มานั่ง แล้วก็เข้าไปดูกาแฟ ทางโน้นน่ะ ร้านกาแฟ แล้วก็ ขายพวกขนมปังด้วย อ้วนมาก คุณไม่ค่อยอยากถ่ายหรอก ถ่ายใกล้ๆแล้วมันอ้วนจริงๆนั่นแหละ อ้วนขนาดเลยอะ เอา เดี๋ยวว่าจะ ถ้าสมมติว่าไปรวมแล้วเนี่ย มันก็ยังจะโอเคนะ แต่ว่าถ้าไม่ได้รวมเลยเนี่ย มันสั้นไปไง อ่ะ ดูคนป่วยหน่อยดิ ป่วยจริงป่วยจัง ป่วยแบบ <tsk> ไปไหนที่นี่ป่วยอะ ปวดหัวเลยอะ ไม่สบายมั่ง ไอมั่ง หอบมั่ง หืดมั่ง ตอนหนุ่มๆก็เหมือนแข็งแรงอะเนาะ พอสูงอายุปั๊บเนี่ย แข็งแรงหายไป เหลือแต่แข็งก็ไม่แข็งแล้วตอนเนี้ยแรงก็ไม่มีอีกต่างหาก ก็เลยคราวเนี้ยที่มาเนี่ย จะย้ายไป ตั้งใจนะ ตอนนี้ไปดาเนาก็คือ ดาอะไรนะไม่ใช่ดาเนาดิอะไรนะคุณลม
ลินดาว
<laughs> ลินดาวของเยอรมันไปจองไว้แล้วแหละ ก็จะอยู่2 คืนแล้วก็คงจะย้ายเข้ามิวนิกด้วย แล้วก็อาจจะไปเที่ยวที่มิวนิกกันแหละ แล้วถ้าไป ที่จะไปต่อคืออะไรนะ ที่อะไรนะ
เดีย
ออสเตรีย เวียนนาที่จะไปต่อนะออสเตรียเวียนนาแล้วก็อะไรอีกนะ
ก็ใกล้เคียง
ประเทศใกล้ๆอ่ะที่เป็นเชงเก้นทั้งหมดอ่ะเราจะพยายามเก็บไงคุณเพราะว่าอายุมันเยอะแล้วแล้วก็ โอกาสจะมาแบบเนี้ย มันน้อยมากอ่ะ แล้วตอนนี้มันก็จะเกิดการแบบ ตื่นเต้นตลอดเวลาเลยอ่ะว่าเราจะไปยังไงมายังไงกันเนาะ วันเนี้ยดูข้าวของดิคุณ เอามาเต็มเลยอ่ะนี่วางนี่อะไรมั่งอ่ะ นี่กระเป๋าคุณ กี่กระเป๋าอ่ะ เยอะเยอะอ่ะ ที่นี่ก็ยกทีหนึ่งเนาะ ขยับทีหนึ่งอ่ะ มันก็เหนื่อยไง เราก็เลยถ้าสมมติว่ายังไงเนี่ย โอกาสครั้งเนี้ยมันคงจะ ไม่มีบ่อยอ่ะเราก็เลยกะเก็บให้หมดไง ในบริเวณ ยุโรปที่เป็นเชงเก้นน่ะ จริงๆอยากไปรัส ไม่ใช่อยากไปปารีสนะแต่มันไกลเกินไง แล้วเราอะต้องกลับมาขึ้นเครื่องที่ซูริกแน่นอนเพราะอะไรเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะเราจองซูริกไงแล้วเวลาเปลี่ยนเนี่ย ค่า เปลี่ยน flight ค่าอะไรเนี่ยมันแพงไง อย่างคราวเนี้ย เพิ่มอีก 20,000 กว่า เราก็เพิ่มไปเพื่อ ว่าเราจะได้ไปให้ครบ ในส่วนของเชงเก้นไงไหนๆได้เชงเก้นแล้วก็เลยจองมันยาวๆอย่างนี้ไปเลย โอเคอะแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวจะไป <laughs> ยก I love you อีกแล้วไม่รู้รักใคร แล้วก็ เอา3 นิ้วนิ้วเบลอเบล่าเลยอ่ะโอเคแค่นี้นะคะ